นี่ ทางร้านมีโปสการ์ดอยู่ องค์นารายณ์ บ้านวิชาเยนแล้วก็ ทูตตรงสารแล้วก็ตาวิชาเยนนะครับ แล้วก็มี ลายไก่หินบายนนะครับแล้วก็มี สมสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็ดูเข้าลึกลงไปอีก perspective จะเห็น เจ้าพ่อสัมปการนะครับ เนี่ยครับเป็นมุมตรงนี้ ก็มีรถตู้อาด้งนะครับไปกรุงเทพนะครับลพบุรีกรุงเทพหน้าโรงแรมซิตี้โฮเทล แล้วก็มีท่อน้ำโบราณในวังนารายณ์ลพบุรีแล้วก็มี กรมค่ายทหารศูนย์การบินให้เกียรติทหารนักรบผู้กล้าครับแล้วก็มีลายแกหินบายนท่ารำลพบุรีเด็กๆรำกันอยู่ โอเคครับท่ารำมาจากลายแกะหินหมดเลยนะครับจากการวิเคราะห์ จาก นายธนิตอยู่โพผอ.เก่าของกรมศิลปากร ครับผมผมก็ศึกษาหัวโขนจากท่านเหมือนกันนะอ่านหนังสือมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ทำอย่างนั้นอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็มี มีกำแพงเมืองหน้าราชภัฏในค่าย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับถ้าเกิดหน้าราชภัฏจะมีกำแพงเมืองอยู่กำแพงหนึ่งแล้วก็มีรถไฟโบราณ ที่สถานีรถไฟลพบุรีแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วก็มีภาพเพิ่งเสร็จเมื่อกี้คือ ปางสามยอดลพบุรีแล้วก็รถไฟแล้วก็มาลัยรามาแล้วก็โรงแรมเมืองทองนะครับแล้วก็มีหงส์ หงส์แคะ แต่เต็มไปด้วยพลังการอิ่มตัวของกนก ไม่ได้แห้งและไม่มีกำลัง แต่ปากก็น่าจะมีกำลังมากกว่านี้แต่เอาแค่นี้แหละ ได้รับกับ ช่องช่องไฟช่วงนี้ โอเคครับ นะครับ ชอบกันหรือเปล่าโปสการ์ดแผ่นใหม่หงส์นะ แล้วก็มีกำแพงเมืองในวังนะครับ แล้วก็มีกำแพงบ้านป้อม หรือกำแพงท่าโพ แล้วก็มี โปสการ์ด masterpiece คือ โปสการ์ด masterpiece เป็นสีมีองค์นารายณ์มีองค์รอเก้ามีองค์
ก็ขอบพระคุณเรียนเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงครับ
ยอดสำวักไอองค์สามยอด
ครับช่วงนี้เป็นรอบที่สองรอบสุดท้ายของคืนนี้เชิญผู้แสดงทั้งหมดด้านหน้า
แล้วก็เป็น หนุมาน แล้วมีลิงนะครับ
เวทีการแสดงครับ
โปสการ์ดอันนี้องค์สิริกิติ์นะองค์นารายณ์ปางสามยอดก็ลิงแล้วก็นกสามตัวอันนี้ก็เป็น
ครับเดี๋ยวว่าบันทึกภาพ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับท่านผู้มีเกียรติในรอบที่สองเนาะ
องค์สมเด็จย่าแล้วก็มีลิงแล้วก็มีปางสามยอดแล้วก็มีองค์พระนารายณ์นะครับ
ก็เหมือนจะเก็บตก หลังจากหลายท่านอาจจะไปชม กิจกรรมต่างๆตามสถานที่ที่งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้จัดขึ้น
โปสการ์ด masterpiece คือ ต้องตีราคาเอาเองนะครับ
โดยเฉพาะใน
เอาเลขเก้าเป็นหลักเพื่อความก้าวหน้าแก่คุณและแก่ผมเริ่มต้นที่
พระนารายณ์ราชนิเวศนะครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ผู้แต่งชุดไทย
จะให้น้อยกว่าเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ให้โอกาสกับท่านผู้มีเกียรติที่มา
ก็ต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วยจะให้มากกว่า
ได้มาบันทึกภาพ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วย
และถ่ายมุมไหนกับผู้แสดง
หัวใจหลักห้ามเดือดร้อนกับตัวเองและผู้อื่นแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ตรงไหนก็ได้เนาะยิ้มนะ ให้มาสวยๆ
ถ้าอยากได้โปสการ์ด masterpiece ก็มาตีราคาเอานะครับ
สาวร้อยเอ็ดเนี่ยผมเห็น
ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองและผู้อื่นและครอบครัวนะครับ เอาเลขเก้าเป็นหลักนะครับ เริ่มที่เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ฝากถ่ายให้ก็ได้นะ
ขอหยุดแล้วครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกัน
ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับ
ยัง
มาดูโปสการ์ดแผ่นต่อไปกันเลย คอยเวลาที่บ้านมารับ
ฉากหลังเนี่ยเป็นเอ่อโบราณ
หนูว่าไม่สวยไม่เหมือนเก่าขอโทษครับ
นะครับนะครับหา
จะพักกันแล้ว รอบสุดท้ายหยุดแล้ว
นะครับ
โอเคครับ
มีที่เดียวในโลก นั่นคือพระปรางสามยอดครับ